3แถม 8 อยากกินหมูยออุบลใช่ไหมเดี๋ยวฝ้ายจัดให้ อันนี้ก็คือสูตรหมูยอหนังหมูค่ะ ตัวนี้เป็นหนังหมูคอลลาเจน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพริกไทยดำที่จะมีความนุ่มแน่นแล้วก็เด้งแบบนี้เลยนะ นี่คือพริกไทยดำที่มันจะมีความแน่น อย่างนี้เลย ยิ่งทั้งนุ่มทั้งแน่นแล้วก็ทั้งเด้งแบบนี้3แถม 8 เดี๋ยวฝ้ายจัดโปรนี้ให้นะคะคละกันไปได้ค่ะทั้งหนังหมูแล้วก็พริกไทยดำแบบนี้นะอันนี้คือเป็นหนังหมูคอลลาเจนเลยนะทุกคนนะเอาแบบนี้นะโปรนี้3แถม8ฝ้ายให้ไปแบบนี้ค่ะ เอาหมูยอไป1แท่ง2แท่ง3แท่งเดี๋ยวเพิ่มให้อีก8อย่างค่ะทุกคนค่ะตัวนี้นะเอาหมูยอไปอีก1แท่ง2แท่ง3แท่งหมูยอทั้งหมด6แท่ง6แท่งยังไม่พอนะคะ เอาน้ำยำไปเลยค่ะ2ขวดไฟให้น้ำยำสูตรพริกเกลือที่เอาไปกินกับหมูยอแล้วนัวที่สุดมันจะช่วยชูรสกันเอาน้ำยำสูตรพริกเกลือไปอีก2ขวดยังไม่พอนะยังไม่ครบ8ชิ้นเลยเอาตัวนี้ไปด้วย เส้นก๋วยจั๊บญวนเอาไป1ห่อเอาไป2ห่อแบบนี้นะยังไม่พอค่ะให้อันนี้ไปด้วยส้มหมูโบราณให้ไปฟรีอีก1พวงแบบนี้เซตนี้ฟังดีๆนะคะ3แถม8หมูยอทั้งหมด6แท่งค้าสูตรได้เลยน้ำยำ2ขวดเส้นก๋วยจั๊บญวนอีก2ห่อแล้วก็ส้มหมูโบราณแบบนี้ด้วยนะคะอีก1พวงโปรนี้นะคะ750 บาทส่งฟรีค่ะ